นายอรุณรักษ์เจนตวนิชหรือฟอร์ดเส้นทางสีแดงโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าพรรคเพื่อไทยใครเป็นหัวหน้าพรรคก็ไม่รู้ใครเป็นแคนดิเดตนายกก็ยังไม่รู้ ลูกสาวที่จะปั้นเป็นนายกก็มาท้องอีกขนาดยังไม่เลือกตั้งยังไม่ดูความพร้อมของตัวเองเป็นนายกงานหนักของประเทศจะไปรอดหรือแคนดิเดตนายกคนอื่นก็ไม่รู้เป็นใครยัดเยียดนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คนใกล้ชิดครอบครัวก็โดนขุดเรื่องใกล้ชิดทุนจีนสีเทานโยบายพรรคคืออะไรก็ยังไม่เห็นแจกผ้าอนามัยฟรีก็เงียบไปแล้วคัดเลือกผู้สมัครไม่รู้ใครเป็นใครข่าวเด็กเส้นข่าวซื้อตำแหน่งว่อนไปหมดผมเห็นแต่ความไม่แน่นอนของพรรคเพื่อไทยผมเห็นนักเคลื่อนไหวที่หนีไปอยู่พรรคก้าวไกลแต่ที่ยังไม่เห็นคือการตั้งหลักใหม่ของพรรคเพื่อไทยที่ยังไม่เห็นคือนโยบายที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมที่ยังไม่เห็นคือนักบริหารเลือดใหม่ๆที่เข้ามาเติมเต็มเลือดเก่าที่ไหลออกไปลืมตาดูความเป็นจริงบ้างอย่าฟังแต่พวกเก่งแต่เลียเลยตั้งหลักใหม่ให้เป็นพรรคที่คนเชื่อมั่นและศรัทธาในฐานะเสาหลักประชาธิปไตยแล้วแลนสไลด์จะเกิดเองโดยไม่ต้องสร้างกระแสครับ